ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระวรสารวันนี้ ก็พูดถึง การที่พระเยซูเจ้า ไล่ ผีตัวหนึ่งที่มาตะโกนว่าท่านมายุ่งกับเราทำไมเยซูชาวนาซาเรตท่านมาทำลายเราใช่ไหม เรารู้ว่าท่านเป็นใครท่านคือองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ดูสิพี่น้องผียังมาประกาศสิ่งนี้แต่บางทีพวกเราเนี่ยมากกว่าผีอีกคือไม่ได้ประกาศเลยว่าพระองค์เป็นพระเป็นเจ้า และไม่ได้ประกาศว่าพระเยซูเจ้าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูเจ้า ตรัสสั่งว่าจงเงียบ ออกจากผู้นี้สิ หลายครั้งเราจะเห็นว่าการที่ พระเป็นเจ้ามีอำนาจสูงสุด ขับไล่ผี ทั้งเป็นส่วนตัวตัวเดียวหรือเป็นกองทัพอย่างที่พี่น้องเคยได้ยินว่า มันประกาศเลยว่าเราอยู่เป็นกองทัพและพระเยซูเจ้าก็ไล่มันออกจากชายคนนั้น แล้วมันก็ไปสิงอยู่ในหมูพี่น้องคงจำได้ วันนี้พระองค์ก็ไล่จาก การที่มันมาอยู่แล้วก็ทำร้ายคนอื่น แล้วก็ประกาศ ท้าทายพระองค์พระองค์รู้ทันทีว่านี่ก็คือไอ้ผีตัวหนึ่งที่มันเคยเป็นเทวดาที่สวยงามเหลือเกิน แล้วพระเป็นเจ้าก็ภูมิใจในการที่จะสร้างเทวดาเหมือนกับภูมิใจสร้างมนุษย์ แต่พระองค์ก็เสียใจที่ได้สร้างมนุษย์และสร้างเทวดาที่แหกคอก อยู่นอกลู่นอกทางและแทนที่จะคิดถึงความรอดของตนเองก็ทำลายความรอดเสียเลย เคยมีเรื่องราวที่พวกเราเห็นในการเมืองคราวที่แล้วเนี่ยมีการ มีการ ก่อม็อบแล้วก็จะมีตำรวจมีทหาร มีมีตำรวจที่ยืนอยู่ไม่มีทหารนะครับมีตำรวจที่ยืนอยู่ แล้วต่างคนต่างก็จ้องตากันเนี่ย ก็มีการ แทนที่จะแบบ พูดพูดจากันดีๆก็พูดท้าทายด่าทอ แล้วก็ต้องการที่จะจะ ได้ดังใจอ่ะ เราก็เห็นมี ตำรวจหลายคนที่ได้รับคำสั่ง ไม่ให้ทำอะไรเลย ในช่วงที่ ฝูงชนกำลังบ้าคลั่งที่จะ บุกเข้าไปแล้วก็จะ ไปในที่ที่ที่เขาต้องการนั้นน่ะ เราก็เห็น ตำรวจหลายคนเวลาที่มีคนมาถามว่าคุณไม่กลัวบ้างเหรอเนี่ยเขามาในอย่างนี้มาดูแล้วตาเขาเนี่ยมันถลนเลยว่าจะจะ ตีคุณจะ ฆ่าคุณเนี่ย ไอ้ตำรวจคนหนึ่งก็บอกว่าก็ในเมื่อเรามาดีอ่ะเรามาแบบสงบแล้วผมก็ไม่กลัวที่จะทำหน้าที่ เอ่อก็เลยทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งนั้นก็ไม่กล้าที่จะ ที่จะ บุกรุกเข้ามาได้ บางทีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำให้เราเห็นว่าในสถานการณ์ของการเมืองในเมืองไทยก็ดีที่ที่หรือได้อยู่ในส่วนของ ชนบทของเราเป็นท้องถิ่นก็ดี การที่ เราจะทำให้ฝูงชน ที่กำลัง ร้อนระอุหรือว่ากำลัง โมโหเนี่ย เงียบสงบก็คือการที่เราเป็นคนสงบ เราเป็นคนที่ มีน้ำใจ เราเป็นคนที่ มีมิตรภาพ ก็เห็นมีการเอาน้ำมาให้กันกินทั้งคนที่เดินขบวนแล้วก็คนที่อยู่เป็นตำรวจเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนกันอยู่ก็แสดงว่ามิตรภาพของเราก็ยังดีอยู่ และถ้าหากว่า ยังมีการเห็นอกเห็นใจกันก็เชื่อแน่ว่าประเทศไทยของเราจะรอด แต่ถ้าหากว่าประเทศไทยเรา ยัง หันหน้าเข้าหากันในรูปแบบที่จะ ทำลายอีกฝ่ายหนึ่งให้ให้หมดไปเพื่อตัวเองจะได้อยู่ได้นั้น อย่าหวังไม่มีทางหรอกครับมันจะก่อให้เกิดความวุ่นวายตลอดไป ดังนั้นเราในฐานะเป็นคริสตชนเนี่ย เราก็คงจะ ไม่ไป ก่อวอร์ด และเราก็คงจะไม่ คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นศัตรูของเราเพราะพระเยซูเจ้าบอกว่าแม้แต่เขาจะเป็นศัตรูแต่เราไม่เป็นศัตรู แม้เขาจะเป็นศัตรูกับเราเราก็ภาวนาให้เขาให้เขาได้กลับใจนี่ต่างหากเป็นท่าทีของคริสตชนพี่น้องสวัสดีครับ
พระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ พระอัครสังฆราชกิตติคุณ อัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng